สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Edwin นะครับ เราได้นะของพรีเมียม Logitech X กับ League of Legends นะครับ ก็คือเป็นเกมชื่อดังที่ฮิตและดังมากทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้เนี่ยทาง Logitech ได้ส่งกล่องนี้มาให้ผมครับ หน้าตากล่องนี้ก็มาแบบสีสันสวยงามเลยนะครับ ตามสไตล์ League of Legends เลยนะครับ มาพร้อมโลโก้ แล้วก็มีเมาส์ตัวนี้ติดมาให้ผมด้วยนะครับ มี 1 ตัว เป็นตัว G502 แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นลายเกม League of Legends เลยครับที่เขาออกแบบคู่กัน ในกล่องเนี่ยเดี๋ยวเรามา unbox ดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง หน้าตากล่องก็ประมาณนี้ครับ ก็คือทำออกมาผมว่าทำออกมาเจ๋งนะ เป็นแบบเป็นกล่องแบบสไลด์ออกนะอันนึงนะไม่ได้สำคัญนี้ ปั๊บนี่เป็นกล่องเท่ๆแบบนี้ฮะ ฟราบเยโดเป็นไงเท่โคตรเฟี้ยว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 ข้างในแน่นอนครับอย่างแรกก็คือมีแผ่นรองเมาส์นะโอ้โหเท่ว่ะมีแผ่นรองเมาส์มาให้1แผ่นนะครับก็คือเป็นแผ่น G840 เอาแต่จริงผมต้องบอกตรงว่า Logitech เนี่ยเอาจริงเราไม่ได้แอบเห็นแผ่นรองที่เป็นลายแบบสีสันสวยงามของทาง Logitech เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าผมเอาจริงผมถือว่าเป็นแผ่นแรกนะแผ่นแรกเลยที่ออกแบบมาแบบว่าเป็นลายแบบลายเต็มเต็มแผ่นและแบบสีสันแบบเต็มที่เอาจริงเดี๋ยวผมแอบแกะให้ดูดีกว่าผมว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นว่าข้างในแผ่นรองเมาส์เนี่ยลายมันยังไงนี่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 อย่างที่ผมบอก อ้าว เป็นไงใหญ่ปะใหญ่ปะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยจะอยากใช้เนี่ยคือแม่งแบบว่ามันยาวไปถึงยันคีย์บอร์ดอะคือเวลาวางปุ๊บคือแม่งเต็มพื้นที่มากๆเฮ้ยแต่สีสันสวยงามมากครับเฟี้ยวมากเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับนี่ก็ต่อไปก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นลายคู่กับทาง League of Legends เช่นกันนะครับรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเป็นไอ้นี่มั้งไอ้ตัว Pro อะตัว Pro ไอ้ตัวสั้นๆอะมันจะไม่มี numpad นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนี้มันจะไม่มี numpad โอ้โหเชี่ยโคตรเท่เลย สวยสัตว์ สวยสัตว์สวยสัตว์สวยสัตว์ เชี่ยโคตรเท่เลยเนี่ยฮะลายทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปบนคอลเลกชันเป็นการทำออกมาคือฟังก์ชันทุกอย่าง option ทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแต่ที่แตกต่างออกไปนั่นคือความเป็น Limited Edition ที่เขาทำคู่กับ League of Legends คือลายเห็นปะปกติผมต้องบอกก่อนว่าคีย์บอร์ดตัว Pro ตัวเนี้ยของทาง Logitech เนี่ยตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นสีดำซึ่งมันจะไม่มีลายแต่ว่าตัวนี้เขาทำลายออกมาเห็นไหมฮะซึ่งผมชอบสีขาวด้วยผมว่าเราไปดูตัวต่อไปนี่คือตัว G733 นะครับอันนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วสำหรับหูฟังตัวนี้ตัว G733 เนี่ยเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว top แบรนด์ของทาง Logitech เลยนะครับโอ้โห แต่เอาจริงๆเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันแอบคล้ายกับตัวที่เป็นสีขาวปกติของตัว G733 อยู่แล้วแต่แน่นอนความต่างคือตรงนี้นี่ก็จะมีขีดเป็น KDA เป็นชื่ออะไรของทางที่เขาทำคู่กับ League of Legends นั่นแหละครับแล้วก็ตรงลายตรงเนี้ย headset ตรงพนักที่พระแบบพิงหัวเราตรงเนี้ยมันก็จะเป็นลายทำลายมาหมดเลยเห็นไหมมันจะมีลายหมดเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว G733 นี่แต่ผมชอบนี้สุดเลยว่ะจริง ในกล่องนี้ผมต้องบอกก่อนเลยผมชอบอันนี้ที่สุด ผมมีคุยกับทาง Logitech ไปว่าผมอยากได้หูฟังไอตัว In Ear อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันก็คือผมล่าสุดผมใช้ In Ear G333 อยู่ แต่ตัวนี้เป็น In Ear G333 Limited Edition นะครับ สีขาวและเป็นลายคู่กับ League of Legends ด้วยนะครับก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะ สีขาวสีสันสวยงาม แบบเฟี้ยวๆโอ้โหทำคู่ League of Legends ตรงนี้ก็แน่นอนครับก็จะมีเนี่ยตรงที่เราเวลาเราปรับตัวปรับเพิ่มเสียงลดเสียงก็จะมีเขียน KDA ด้านข้างเห็นไหมมีเขียนไว้ให้นะครับคือเป็น Limited Edition นะครับทำคู่กันในกล่องชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์เอ้ยไม่ใช่แผ่นรองทุยทุยเป็นเมาส์เป็นเมาส์ G304 นะครับเฟี้ยวๆเป็นไง G304 ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันแน่นอนว่ามันเป็น wireless นะครับเป็น wireless นะตรงนี้เผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบกันตัวนี้เป็น wireless นะครับแต่ว่ามันแอบเป็น wireless แบบใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นตัวท็อป มันเป็นการใส่ถ่านเข้าไป แล้วก็เป็น wireless เล่นได้เลย ปกติถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะใช้สายชาร์จชาร์จใช่ไหมแต่ตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปมาก ราคามันไม่ได้สูงมาก แล้วก็สามารถจับต้องได้ใช้งานง่าย เสียบแค่ตัวรับสัญญาณที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าสีสันก็สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นอีก1 box set นะครับที่น่าสนใจนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีก1 box set น่าสนใจมาก เราจะไปแกะตัวท้ายกันนะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ G502 ผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมาส์ที่ค่อนข้างอวกาศหน่อยๆนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะทำมาอวกาศมากนะครับ ด้วยลวดลายด้วยสไตล์ของเมาส์มันค่อนข้างดูอวกาศมากนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่ได้เป็น wireless นะ อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อน มันจะไม่ได้เป็น wireless นะครับ มันจะเป็นนี่ โอ้โหที่แต่สวยว่ะ เฮ้ยสวยสวยจัดเลย สวยจัดเลย เพราะว่าโดยปกติของตัว G503 อ่ะมันจะเป็นสีดำล้วนนะครับ มันจะเป็นดำล้วน แต่พอเขาทำออกมาอย่างนี้แล้วผมว่ามันสวยว่ะ สีสันเมาส์ด้วยสีสันเมาส์ด้วยสีประจำของโลโก้ Logitech ที่เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งมันสวยมากมันพอมันตัดกันแล้วมันดู smooth มันเข้ากันหมด ข้างๆก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ KDA ผมอยากแต่ใจหนึ่งผมไม่รู้นะว่า KDA คืออะไร เพราะว่าเอาตรงอ่ะผมอ่ะเป็นคนไม่ได้เล่นLeague of Legends อยู่แล้ว แต่ว่าผมพอรู้อยู่บ้างว่า League of Legends เนี่ยเป็นเกมที่ดังและทำยอดคนดูถล่มทลายเป็นอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์ม stream เกือบทั่วโลกนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ League of Legends นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากได้หรือว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ ก็ผมว่าอันนี้ก็ต้องลองติดตามที่ fanpage Logitech แล้วกันนะครับ ทาง fanpage Logitech เลยนะครับ ก็อยากให้ลองติดตามกันเผื่อว่าใครอยากทราบว่าสามารถซื้อได้ไหม จะวางขายเมื่อไหร่ หรือจะมีขายให้กับคนที่เขาอยากได้ หรือคนที่เป็นแฟนคลับ League of Legends หรือคนที่เป็นแฟนคลับ Logitech หรือเปล่า ก็สามารถติดตามได้ที่ fanpage Logitech ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ตัวผม Edwin ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
KDA. Should we show 'em how we do it every day? Yeah. Na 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 na. Let's get it. Cali that girl, Cali go girl, Cali gon' stop, Cali gon' skirt, Cali got a job, Cali go to work. 뜨거워 언제나 don't get burned. 넘쳐 흘러 more than a buffet, 죽여주잖아 like a buffet. 누가